ถ่ายไว้อยู่อะค่ะ
ใช่ ออกจากการ ออกอะไรนะ
ออกจากตู้อบ
อบ ออกจากตู้อบแล้วนะคะ เกือบตายค่ะ ครึ่งชั่วโมงเลยครึ่งชั่วโมง
15 นาที
15 นาที โอ้โห แค่15 นาทีเนี่ย
ค่ะ
แล้ว อันนี้คือ
อันนี้ค่ะ
อันนี้ขาดนะคะ นี่
จะไป present ไหนคะ
ไม่ใช่ออกเฟซบุ๊กไง
อ๋อ
เหนื่อยมากค่ะ แค่15 นาทีเหงื่อขนาดนี้ โอเค ดิฉันจะเริ่มขัดตัวแล้วนะคะ
เดี๋ยวนอนคว่ำเลยค่ะ
15 นาทีเหงื่อขนาดนี้สุดยอด ก็ร้านนี้จะอยู่ในราคา 700 บาท ซึ่งดิฉันว่ามันคุ้มนะ เพราะว่า เคยไปที่ที่อื่นที่ขัดตัวพร้อมกับ ขัดตัวนวดน้ำมันเนี่ย ก็ราคาเท่ากัน แต่จะไม่มีอบสมุนไพรอย่างนี้ แต่อันนี้มีนะคะ ราคาสมน้ำสมเนื้อมาก แล้วก็ ให้คุณ เลือกอบได้ด้วย ที่นี่เลือกอบได้กี่นาทีคะ
แล้วแต่เราจะนั่นเลยค่ะ
แล้วแต่เลย แต่อยู่ในคอร์ส700 บาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยไม่แพงเลยถ้าใครขยันนะคะ อันนี้ดูเหงื่อสิคะ15 นาทีนี้เหงื่อนี่สุดฤทธิ์เลย โอ้ นะคะ
ค่ะเดี๋ยวนอนคว่ำเดี๋ยวจะ
โอเค จะโดนแก้ผ้าแล้วนะคะ จะขัดตัวแล้วงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ใครที่เจอถูกกว่านี้ก็มาเล่าให้กันฟังนะ เดี๋ยว ขัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเผื่อจะมีคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอขัดตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ